เขาซ้อมกันนะคุณลง
หืม
เอ้ยเอ้ยเจ็บโว้ย
ไหนไหนแล้วอะ มันไม่ทำงานกันแล้วไอ้พวกอ๋อแล้วอะพวกยังทำไม่เสร็จดี
นู่นเขาซ้อมต่อยกัน ยังครับยัง
มาเสร็จแล้ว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 
เออ เออเอาคนละทีคนละทีเออ
ก่อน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 ไปก่อนไปก่อนไปก่อนผม
ไม่ผมยังไม่เสร็จ
ผมก่อนเลยผมก่อนผมมาก่อนยืนใกล้สุดเลย
ผมรออยู่คุณโลก รอบที่6แล้ว
มันขยันกันจังวะวันเนี้ย
ครับ
เดี๋ยวถ้าช่วงโบนัสนี่ต้องให้รีแค่หนึ่งพอนะไม่งั้นคนอื่นจะรอ
เอาเงินมาให้อ่ะ
ใช่ใช่
ต้องรอ
เนี่ย
เดี๋ยวใครต่อ
ไม่เป็นไรรอ
ตรง
ไปอ่ะ
ได้เนี่ย
ตรงร้านของวาเลนไทน์มันมีอาหารหนึ่งดาวสามดาวขายด้วยนะ
เหรออืม
อืม แต่ไม่รู้ว่าคุ้มราคาหรือเปล่าสิ
แต่อิ่มใช่ไหมครับอิ่มเลย
ลองกินหนึ่งดาวดูก่อนนะ
กินอะไรอ่ะ
เนื้อโอ้เนื้อกระป๋องหนึ่งดาวเพิ่มเกือบเต็มอยู่นะ
เท่าไหร่อ่ะ
ฉันไม่รู้ว่าเมื่อวานมีคนซื้อให้ฉันนะต้องถามเทีย
อืม
มันซื้อในร้านที่คนที่มียศอะ
โอ้
มีถึงสามดาวหรือมั้ง ที่เห็นที่เขาบอกมานะ
ซื้อในร้านค้าเราเองใช่ไหม
นี่ใช่ร้านค้าเราเองนี่แหละแต่ต้องให้เทียซื้อ
นี่ฉันอยากลองอาหารห้าดาวอย่าง
ห้าดาวต้องไปซื้อ
อืม
หน้า
ไก่ย่างหรือเปล่า
นี่เลย
หน้าปากซอย
พวกไก่ย่างอะไรแบบนี้หรือเปล่า
อืม
คุณโลกกับลุงใครมาก่อนอ่ะ
ฉัน มาก่อน
อ๋อ
นั่นไง
ลุง
ใช่หรือเปล่า อืม
<laughs> โอเคโอเค
เมื่อวานเกี่ยงวันนี้แย่งกัน
ไม่เป็นไรฉันไม่รีบฉัน 8รอบแล้วอ่ะ
วันนี้แยกวันนี้แยกกันแล้ววันนี้แยกกันแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
อ่ะได้ได้ครับ โอ้
อ่าคุณมาเล่
ไอเนื้ออะไรนะเนื้อวัวกระป๋องที่มันเป็นหนึ่งดาวอ่ะ10 เหรียญ
โอ้ไม่งั้นซื้อ
โอ้แจ๋วเลยอ่ะถูกนะ
อืม
ซื้อมาให้กินหน่อยนี่
เอ้ยคุ้มคุ้มนะคุ้ม
อย่างนั้นเดี๋ยว
ใช่ใช่
ฉันเริ่ม
ถ้าเกิดใครหิว
เบื่อซุปข้าวโพดแล้วว่ะ
ใครหิวก็เดี๋ยวซื้อให้ก็ได้นะ
ใช่ค่อยๆบอกเขาเพราะว่าเขาต้องใช้กระเป๋าในการทำ
ใช่
ไอ้เงินเปลี่ยนชุดเนี่ยมันแพงหรือเปล่าไอ้คนในร้านค่าเสื้อผ้าแพงไหม
เหล้าด้วย
เออผมยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะชุดอะต้องถามคุณเทียหรือเปล่า
หนัวหนัวหนัวเตียนทำ
น่าจะเป็น ตั๋ว reskin อะไรหรือเปล่า
หึ เลย
อ๋อลืมไปเขาทำเหล้าเขาน่าจะพูดไม่ได้ครับเขา
อืม
ไม่รู้เทียเขาบอกว่าเขาได้ตั๋ว
น่าจะประดิษฐ์เหล้า
reskin จากใครมาไม่รู้อะ
เอ่
อ๋อ
ตัว reskin จากคนที่เดินทางมาใหม่เขาจะมีสามใบ
เอ้า
ฮะ
ทำไมเราไม่เห็นได้เลยอ่ะ
แล้วไม่เราไม่มี
อ่ะ
ไม่เรา
เราไม่
คือใหม่แบบว่าใหม่ใหม่แบบใหม่กว่าเราอ่ะอ่า
ใหม่ใหม่ที่ไม่มีลิคอยใช่ไหมครับ
แบบ ใหม่แบบใหม่เลยอ่ะ
ไม่กว่าเราได้ไงฉัน
อืมช่วง
ในร้านไม่รู้แต่ที่เขาขายก็คือเออใช่ใช่หมายถึงว่า
เมื่อวานอ่ะ ในร้าน 500เหรียญ ในร้าน 500 เหรียญใช่
ให้ฉัน โว้ย แกคุยรู้เรื่องอยู่ใช่ไหมเอ้ย
ไม่ต้อง
อืม
โอเค
เอาไปเอาไปเลยอ่ะ
ถือว่ารู้เรื่องเออ
รีบแยกกันนะวันนี้
เออ คุณเทียรับเงินจากพบก่อนครับ
หมายถึงว่าในร้านเสื้อผ้าไม่แน่ใจว่ามันราคาเท่าไหร่อ่ะ ต้องไปดูที่ร้าน
ให้ใครหรือยัง
ชาลีอ่ะใครมาก่อนอะ
เอ้ยฉันกับเจ้าไอ้นั่นน่ะเสื้อขาวอะไรนมวัวน่ะ
โอเคโอเค
ใครรัดใครวะเนี่ย
มีใครรัดครับเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว
ไม่มีไม่มีไม่มี ไปใครเข้าแถวเลยไป
เข้าแถวต่อคนสุดท้าย
แถวบ้าหรือเปล่าฉันมาก่อนเจ
ไม่ไม่
มาก่อนแต่ไม่มาต่อ
ไม่ ไป
อย่า
แถว
ฉันไม่เห็นแม้แต่เงาแกเลย
มั่ว
ใช่ไม่มาก่อนแต่ไม่ต่อแถว
ไม่เห็นไม่เห็นไป
เอา
ไปอยู่
ข้างหลัง
ลุงมาหลัง
ข้างหลัง
ไป
สุดเลยเหรอ
ฉันคุยกับเจ้าเทียนวิ่งไป
ตาแก่
ไปอยู่ข้างหลัง
วิ่งมาโว้ย
ตาแก่อย่าทำอย่างนี้ตาแก่ผู้หลักผู้ใหญ่
เอายัง เอา
นี่ไง
เอา
แถวอะรู้หรือเปล่า
อย่าทำอย่างนี้
เอา เอ้ย
ออกไปจากแถวของฉัน
โอ้
เอามันออกมา
บอกให้ต่อแถว
นี่ไงแถว
ยังอีก เอา
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ภาษาอะไรเนี่ยแต่แกมาข้างหลังเลยแกมาช้าสุดแล้วเนี่ย
ช้าบ้าอะไร
เห็นหรือเปล่าแถว
คือคนที่ไม่ได้มาต่อแถวนะครับ
ฉันมาไอ้ชาลีมันจะทำอยู่เลย
คือยังไม่พร้อมไง
เขาเอาคนที่อยู่ในแถว
ใช่
นี่ไงไอ้ชาลีอยู่หลัง
เดี๋ยวรอคุณเดียส่งให้
รัดรัด
ฉันเนี่ย
รัดอันนี้รัดแล้วเอาเทียส่งเลยส่งชาลีก่อนเลยแต่แกไม่เข้า
ส่งเลยส่ง
เฮ้ย
แถวอะ
ผมไปแล้ว
วีนเจ๊ก็เห็นอยู่นี่หว่าไอ้ แคมป์อื่นก็ดูเงียบๆใจเขาขยันวันอื่น
เขาขยันดึกๆแล้วมั้งแคมป์เรามาช่วง peak time อ่ะ ลุงไม่เห็นเมื่อวานตีหนึ่งตีสองอยู่กันให้ลืมฉันจะบอกให้ตรงเนี้ยถามเจ้าชาลีดูสิอยู่กันให้ลืมตีสองตีหนึ่งอ่ะโอ้โห
วันนี้น่าจะเยอะเหมือนเดิม
ใช่เยอะเผื่อเยอะกว่าเดิมนะครับ
เยอะกว่าตอนนี้อีกตอนตีหนึ่งอ่ะ มันเป็นโรคไม่ค่อยนอนอะนะที่เนี่ยมันนอน
เมื่อเช้าตีสี่พวกเขาก็อยู่นะ
เห็นไหม เออไอ้พวกเขาอยู่ไม่เท่าไหร่แล้วเทียตื่นมาทำอะไรตีสี่
ถือว่า
อาจสะดุ้งสะดุ้ง
คิด
ไปฝันอย่างเงี้ยใช่ใช่ว่าจะทำยังไงให้มันได้เยอะดี
ไอ้กลิ่นแอลกอฮอล์เยอะเกินไปไงมันเลยตื่นเช้า
อ๋อ
ดีดดีดดีดนะ
ไม่ต้อง
รู้สึกเหมือนเราโดนจับจ้องยังไงไม่รู้
ก็เขาคงเห็นว่าแปลกอ่ะ ต่อเป็นแถวอะ
เอ้
เดี๋ยวแล้ว
ยเอ้ยแล้วแกขึ้นไปในถังเนี่ยไปดูดอีกแล้วเออ
แล้ว
ยังไม่เห็นหรือไง
เอามีคนบอกว่าอยากเติมไฟไง
เฮ้ยเสื้อน้ำเงินที่มาต่อแถวนั่นใครเนี่ยใครอะเสื้อน้ำเงินใครไอ้เสื้อน้ำเงินใคร
ไม่รู้จะถามดิ
ใครใครเสื้อน้ำเงินใครใคร
อันนี้ต่อแถวอะไรกันเนี่ย
อะไรนะ
ต่อแถวจ่ายเงินเนี่ยจะมีเงินไหมแหละ
อ๋อฉันไม่รู้อะ
เป็นหนี้
ต่อแถวอะไรกัน
ฉัน นึกว่าต่อแถวรับอาหารเนี่ย
มันมีอาหารที่ไหนแล้วมันมีแต่เหล้าให้แกดื่มอะไรหรือเปล่า
อ๋อเหล้าฟรีหรือเปล่าเนี่ยเหล้าฟรีก็
ไม่ฟรีไม่ฟรีโว้ย
ไม่เราไม่ฟรีโว้ยเราไปขายโว้ย
อ๋อโอเค
ขวดละ1,500สนใจหรือเปล่าฉันตอบ
โอเคฉันขอบายดีกว่า
ใช่
มีเหรียญหรือเปล่าอ่ะฉันเอาแค่เหรียญเดียวอะ
ใช่ถ้ามีให้พวกฉันรับซื้ออะนะหลาย
เดี๋ยวแถมม้าให้เลยตัวหนึ่งอ่ะสนใจไหม
ถ้ามีอาหารหรือเปล่า
อืม พวกฉันรับซื้อเหรียญอยู่นะเหรียญทองในกระเป๋าอะ
ข้าว10 จาน1 เหรียญได้ข้าว10 จานเอาหรือเปล่า
มันคือ
เฮ้ยไม่มันคุ้ม
ที่อะไรอ่ะ อะไรนะ เคนโอ้
คืออะไรเนาะ
นายเพิ่งเดินทางมาวันนี้หรือว่า มาแถวรับแรกของนะสนใจหรือเปล่า นายมีเหรียญหรือเปล่า โอ้
เนี่ยลงเรือช้า
สรุปมีหรือไม่มี
ใช่ถ้าใครลงเรือมาไวจะได้เหรียญหนึ่งเหรียญแล้วเขาจะรับของได้นะ
นายรู้หรือเปล่าเขาต่อแถวเขาทำอะไรกันน่ะ มันเป็นงานชนิดนึงอ่ะ
ใช่
พวกเรานี่เหมือนแก๊งอะไรสักอย่างนะแบบ <laughs> ข่มขู่ไปทั่วใครเข้ามาในเนี้ย
อยากได้งาน ตอนนี้นายทำงานหรือยังไม่ได้ทำงานอ่ะ
มันแบบดีกว่ายืนเฉยๆอ่ะก็เลยข่มขู่ไปก่อน
ตอนนี้ในตัวนายมีอะไรบ้างไง
เอามาให้หมดเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ลุงลูฟูโอใจเย็นผมไม่ใช่โจร
ไปด้วยเลยอ่ะ แปลกๆวะ
อยู่เข้าแถวมาเฉย
มาแล้วมีอุปกรณ์ซ่อมเมืองหรือยังอ่ะ
ใครเรียกอยู่แถวนี้ ทำไมมองไม่เห็น
ก็ไปขายที่ร้านเจ๊เจี๊ยบอ่ะ
โอ้ยร้านเจ๊เจี๊ยบใกล้ๆร้านเจ๊บวบอ่ะ
เจี๊ยบ
ใกล้ร้านเจ๊บวบ
ใช่ไหม
เจ๊เจี๊ยบ
เจี๊ยบก็เจ๊เจี๊ยบ
เจ๊เจี๊ยบอยู่ไหนอ่ะ
เจ๊เจี๊ยบหลานเจ๊เบียวหรือเปล่า
เจี๊ยบอยู่ข้างเจ๊บวบไง
เจ๊เจี๊ยบอยู่เออลุงแป๊บนึง เจ๊เจี๊ยบอยู่ตรงนู้นเนี่ยร้าน
อยู่ข้างเจ๊บวบไง
ใช่แล้วเจ๊จวบก็ตามมาทีหลัง
จะรู้เรื่องหรือเปล่าวันนี้จะได้ซื้อหรือเปล่า
เจ๊เจี๊ยบเขาให้ราคาดีหรือเปล่าเนี่ย
ลุงเกือบไปแล้วลุง
พอได้อยู่ เหล็กเส้นละ
มันจะจ้องกันอย่างเดียวเลยไหม
โอ้โห
เอาเทียงเงินนี่เงิน
เดี๋ยวต้องไปปีนขึ้น
ตัว ให้เลย
ลองซื้อขวานแล้วก็ไปตัดไม้ดูนะราคาดีหน่อย
ไปตัดไม้เลยท่าน
ใช่
เขาวิ่งกันมาหมดแล้ว
คอเข่าตรงดีนะไปตัดไม้